รวมกระบะ Toyota สี่ ประตู ทั้งยกสูงและ โฟร์ wheel พร้อมทั้งชุดแต่งออฟโรดแบบจัดเต็ม เรามาเริ่มกันที่ Vigo เครื่อง สามพัน วี เอ็น Turbo ที่สำคัญเกียร์ออโต้ โฟร์ wheel สำหรับคันนี้เป็นปี สองพันสิบเอ็ด พี่ใหญ่สายเก่าของเรานั่นเอง มาพร้อมกับชุดแต่งล้อแม็กครบเซ็ตราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ถัดลงมานะคะสำหรับคันนี้นะคะก็เป็น สี่ ประตูเหมือนกันนะคะ ใครอยากได้ สี่ ประตูสายลุยนะคะ เกียร์ธรรมดาเครื่อง สองจุดแปด นะคะ ที่สำคัญเป็นตัว G ตัวท็อป แล้วก็เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สี่ ประตูเกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เป็นปีใหม่ขึ้นมานิดนึงนะคะสำหรับ สี่ ประตูคันนี้นะคะ ก็จะเป็น สี่ ประตูเกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel นะคะ เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ เครื่อง สองจุดสี่ E plus นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และใครอยากได้ สี่ ประตูสีขาวหน้า Rocco ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้ Prerunner นั่นเองนะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าพัน บาทค่ะ สำหรับคันนี้นะคะก็เป็น สี่ ประตูออโต้ Prerunner อีกหนึ่งคันนะคะ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด รุ่น สองจุดสี่ E plus นั่นเองนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับล้อแต่งออฟโรดจัดให้แบบจุกๆ หนักๆ กันไปเลยค่ะ อีกหนึ่งคันกับเกียร์ออโต้ Prerunner แต่ว่าสำหรับคันนี้เป็นปีใหม่ขึ้นมานะคะ เป็นปี สองพันสิบแปด นั่นเองค่ะ เป็นรุ่น สองจุดสี่ E plus นะคะ กับสีบรอนซ์เงินคันนี้นะคะ ราคาที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ กระบะสายลุยไม่ต้องคุยให้เสียเวลาอยากเป็นเจ้าของรีบโทรมาจองได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า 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 และที่สำคัญแคปหน้าจอส่งเข้ามาที่ ไลน์ แอดเพิ่มเพื่อนพิมพ์คำว่า S U R A T เก้า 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 แอทสุราษฎร์ตองเก้า แล้วบอกว่าดูมาจากน้องน้ำได้รับส่วนลดพิเศษทันที รีบเลยนะคะ น้องน้ำรออยู่